ก็จะพาไปทัวร์บ้าน โอเคนะคะนี่ก็คือ
อีหยังดอกหม่อนแต่ว่าถ่ายอีหยังดอก
คือเด็กน้อย แล้วก็กินเยอะที่สุดในบ้านนะคะ นี่ค่ะคือเตียงนะคะของเรานะ นี่ก็คือโทรทัศน์นะคะ ก็มีของประดับแต่ง และก็คือรูปยายของเรานะคะ ยายที่ตอนถูกหวยแล้วก็ยิ้มแฉ่งนะคะ นี่ไงคะ แล้วก็โซฟานะคะ
โซฟาทิ้งไปแล้ว
แล้วก็ตู้นะคะ มีหกตู้นะคะ แล้วก็มีเอ่อไอโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วก็หู
แล้วก็ โจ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 
หูฟังแมวนะคะ แล้วก็เตียงนะคะ แล้วก็เตียงนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ปิดประตูด้วยนะคะ ออกออกโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ฝนตกนะคะ น้ำท่วม น้ำท่วมตรงนี้เฉยๆนะคะ ก็นี่คือห้องน้ำเรานะคะ ห้องน้ำเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ
มีแค่โถส้วมแค่นั้น
ใช่ค่ะ
ไปกันห้องสองครับ
ห้องที่สองนี่ค่ะ ห้องสองก็ไม่มีอะไรเลยนะคะมีแต่ปลั๊กนะคะ
มีแค่ปลั๊กไฟครับ
แล้วก็ไปนะคะ โอเคนะคะ ห้องที่สามนะคะค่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 ะนี่ค่ะคือห้องนะคะ
ก็
ห้องแล้วก็มีเตียงนะคะ
อ๋อจ้ะ
โอเคนะคะ นั่นนะคะก็ห้องวัด
นี่คือ วัด
เอาใส่ห้องพัดนะคะ โอเค อ่าแล้วก็จะพาไปทัวร์นะคะไปเราไปไปทัวร์กัน อ่ะคุณป้องนะคะ ก็มาอีกนะคะ แล้วก็ว้า
จะกลับไปแล้วนะครับ
<laughs> แล้วก็กลับไปเออ
แล้วมันจะมาแล้วมันจะมาทำไมนะครับ
เอาป้าไปกันค่ะ นี่นะคะคือห้องพระนะคะ ไว้ก่อน
นะครับ
นี่ค่ะก็มีกระจกนะอุ้ยป้องออกออกออกขัด โอเคนะคะ พี่คน
กูสำรวจอยู่ว่าปลั๊กนี่เป็นปลั๊กอะไรยังไงใส่อีกแล้วนะครั้งที่สองแล้วนะมึง
โอเคนะคะ ก็มีเตียงอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็มีชั้นเอาไว้ซ่อนแอบนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็มีรูปภาพนะคะเต็มบ้านนะคะ ไม่รู้ว่าจะเต็มไปไหน ข้างนอกก็จะมีเขาเท่านี้นะคะ บาย แล้วก็ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปีพ่อ